Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาเด็กวัยรุ่นดูไบเด็กวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการสมัครเจ้าตัว WeChat กันนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็เป็นอัปเดตในปี 2024 นะท่านผู้ชมนะ อันนี้ผมทำใน iOS นะ ซึ่ง มันมีให้โหลดทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ สามารถไปประยุกต์ใช้ด้วยกันได้นะท่านผู้ชมนะขั้นแรกเราก็โหลดเจ้าตัวแอป WeChat มาจาก Play Store หรือว่า App Store กันก่อนนะครับ เมื่อโหลดมาเสร็จแล้วนะครับก็ทำการกดเปิดได้เลยนะ เปิดแอป WeChat ขึ้นมานะครับนี่จากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะท่านผู้ชมนะให้เรากดอนุญาตแจ้งเตือนไปนะครับท่านผู้ชม แล้วก็กดสมัครสมาชิกนะฮะท่านผู้ชมนี่มันก็จะมีบอกขึ้นมาเลยนะครับ ว่าเราต้องการลงทะเบียนแบบไหนนะท่านผู้ชมนะสมัครด้วยโทรศัพท์มือถือหรือว่าลงทะเบียนด้วยApple หรือว่าสมัครด้วยสมาชิก Facebook นะอันนี้แล้วแต่สะดวกนะแต่ของพี่เนี่ยจะสมัครสมาชิกด้วยโทรศัพท์มือถือนะเพราะว่าพี่ต้องการเป็นแบบรหัสเนาะท่านผู้ชมเนาะกดเข้าไปปุ๊บนี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรานะครับใส่ชื่อเป็นภาษาไทยลงไปให้เรียบร้อยนะใส่ลงไปให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นชื่อเต็มนะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะหรือว่ารหัสผ่านนะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือนี่ไม่ต้องใส่เลขศูนย์นะท่านผู้ชมนะตัดเลขศูนย์ข้างหน้าออกไปนะครับเพราะมันเป็นบวก66อยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะฮะท่านผู้ชมเขาเรียกว่าเบอร์สากลนะท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องใส่เลขศูนย์นะทีนี้เราก็จะใส่ลงไปนะครับ พี่ก็จะใส่ชื่อลงไปนะครับ จากนั้นก็กด go ได้เลยนะครับ จากนั้นก็กดติ๊กข้าพเจ้าได้อ่านนะครับ ตรงนี้เห็นไหมติ๊กติ๊กถูกมันนะครับ จากนั้นเรากดยอมรับและดำเนินการต่อนะครับ นี่เดี๋ยวนี้มันสมัครง่ายนะท่านผู้ชมนะไม่ต้องสแกนก็สมัครได้นะครับกดติ๊กถูกนะครับ ตรงนี้แล้วก็กดถัดไป นี่ยืนยันความปลอดภัยนะ กดเริ่มนะฮะ นี่เราก็ทำตามที่เขาบอกนะฮะท่านผู้ชมนะ แปลภาษาเอานะครับ อันนี้ ถ้าเราแปลไม่ออกเราก็เปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่จริงๆของพี่รู้อยู่แล้วนะครับ มันให้เลือกต้นไม้นะครับท่านผู้ชมนะ โอเค บนรูปนะ อันนี้เป็น captcha นะ ต่อมาก็เขาจะถามนะครับว่าเป็นการ Verify แบบไหนดีนะท่านผู้ชมนะเป็น QR code หรือว่าPayment card หรือว่า Verify Active อะไรพวกนี้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะท่านผู้ชมนะ ถ้าเราเลือกเป็น QR code นี่เป็นการสแกนนะท่านผู้ชมนะซึ่งมันจะยากหน่อยนะท่านผู้ชมเราจะใช้วิธีอื่นแทนนะครับ ทีนี้นะครับคือมันมีหลายขั้นตอนนะใน 3 ขั้นตอนนี้นะครับในการที่จะ Verify เขาเรียกว่ายืนยันตัวตนนะเวลาเราเข้ารหัสจะตัวแอป WeChat นะซึ่งมันยุ่งยากนะครับ เราก็ทำการกดเลือกไปสักอันหนึ่งก็ได้นะฮะอันไหนก็ได้นะครับ ผมจะเลือกไปเป็น Payment Card เนาะปุ๊บเข้าไปเสร็จปุ๊บมันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคนดูนะ ทีนี้เราก็กดกากบาทออกมานะครับ แล้วก็กดยอมรับการดำเนินการต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ลองอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะกดติ๊กถูกนะครับ กดถัดไปนะครับ แล้วก็กดเริ่มยืนยันความปลอดภัยอีกรอบหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม อันนี้ต้นไม้ให้เลือกต้นไม้กดโอเคปึ๊บนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะ นี่จากนั้นก็มันจะขึ้นมาแบบนี้แทนนะครับจากให้ยืนยันนะแล้วก็จะมีเลข OTP ส่งมาที่โทรศัพท์มือถือเราแล้วเราก็ใส่ได้เลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวนี้กดส่งไปเรียบร้อยนะครับเห็นไหมสมัครง่ายขึ้นกว่าเดิมนะท่านผู้ชมนะง่ายๆไม่ต้องไปให้สแกนอะไรเลยนะครับสบายแล้วทีนี้เห็นไหมนี่เข้าใช้งานได้แล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะ กดอนุญาตไปนะครับกดถัดไปนะครับใส่วันเดือนปีเกิดของเราให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะกดถัดไป ปึ๊บนี่เห็นไหมกดถัดไป ติ๊กถัดไปไปเรื่อยๆนะครับแค่นั้นเองนะครับนี่ช่องทางการรับอะไรเงี้ยกดเริ่มกดเห็นด้วยแล้วเปิดใช้งานนะท่านผู้ชมนะ นี่เรียบร้อยนะครับสมัคร WeChat เสร็จแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะง่ายๆเลยนะครับสามารถทำได้นะซึ่งหลายคนบอกพี่แล้วเอา WeChat ไว้ทำอะไรนะครับจริงๆแล้ว WeChat เนี่ยเอาไว้นะครับสำคัญเลยนะคือไว้แชทในประเทศจีนนะ WeChat นี่ค่อนข้างที่จะมีคนใช้เยอะนะในประเทศจีนนะครับอย่างที่2นะครับก็เอาไว้เล่นเกมจีนนะเล่นเกมเซิร์ฟจีนน่ะมันใช้รหัส WeChat ในการล็อกอินบ่อยนะท่านผู้ชมนะเหมือนกับเราใช้ Facebook หรือว่า Google ในการล็อกอินเกมบ้านเรานั่นเองนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งในจีนนะส่วนใหญ่เขาจะใช้ WeChat กับ QQ นะท่านผู้ชมนะในการที่จะล็อกอินนะครับซึ่งวิธีการนี้ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะท่านผู้ชมแล้วอย่าลืมนะครับว่า เบอร์ที่เราสมัครเนี่ยมันต้องเป็นเบอร์ที่เราใช้ประจำด้วยนะเพราะว่าบางทีมันจะส่ง OTP มาเพื่อเข้ารหัสเรานะท่านผู้ชมนะให้เราเข้ารหัสแบบเมื่อกี้นี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวิธีการนะครับสมัครเจ้าตัว WeChat ประจำปี 2024 นะง่ายๆนะ iOS Android ทำเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะไปทำกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเด้อ